มา เพื่อนๆ พี่ๆ พี่ๆ เอฟ ซี มื้อนี้บ่าวต้นกะ ไปต้มปลาข่อเนาะ ซื้อมาจาก เอ้ยบ่แม่นไปตกเบ็ดว่ะ ไปตกเบ็ดเมื่อเช้าเนี่ย ต้ม ปลาข่อใส่มดแดงเนาะ เวลาเร่งรีบพี่น้องเอ้ย มดแดงโยนลงไปนี่ ตามด้วย พริก ต้มปลายาขลุ่นเพิ่นว่ามันสิข้าวว่าซั่น บ่ต้นก็บ่ต้องขลุ่นมัน ปรุงแบบตามใจชอบ น้ำปลา ตามด้วย ปลาแดก ใส่บ่หลาย ตามด้วย ผงนัว ใส่หลายแซ่บหลาย อันนี้ตอนนี้ก็เวลาทุ่ม อันนั้นนะเนาะทุ่มสามสิบกว่านะ ขาดบ่ได้เด้อใส่ใส่เกลือจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อให้มันมีรสชาติ กลมกล่อม ใส่เกลือจักหน่อย เพราะว่าใส่แต่น้ำปลามันสิรสชาติมันสิบ่ได้ได้เนาะเราต้องใส่เกลือจักหน่อยเนาะอันนี้ สูตรแบบ โบราณโบราณเด้อ แต่สูตร ทุกมื้อนี้บ่รู้ว่าเฮ็ดจั่งใด นี่สูตรบ่ต้นอันนี้แบบ หลังจากนั้นเราก็มาชิมเบิ่งโอ้ ต้มปลาข่อพี่น้องเอ้ยโห เห็นบ่บุ ไปตกเบ็ดมามื้อเช้านี้ตกบักใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย เบิ่งแต่หัวมันก็รู้ว่าเนาะตัวใหญ่ส่ำใดเนาะ บ่มีคลิปหยังพี่น้องให้พี่น้องเบิ่งเนาะ กับข้าวก็เพิ่งจะมาเฮ็ดนี่แหละมาชิมเบิ่งรสชาติเป็นจั่งใด อื ฮ้อน ขาดยังวะ ขาดปลาแดกไงหรอวะ เติมจังลงจังหน่อยน้ำปลากับปลาแดก มันกลมกล่อมจังหน่อยพี่น้องเอ้ย มันมีรสชาติจางๆอยู่ว่ะ เบิ้งบาดนี้เป็นจะได้ ปิดหม้อไว้จักหน่อย เอามาเตรียมผักเนาะไว้เนาะ ซอยผักใช่เนาะ เตรียมผักผักชุดนี้ลงไป นี่ มาซอยผักใส่ โอ้ยซอย ตอนใหญ่ไหม ลงไป ผักลงไปที่เรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะ จากนี้เราก็ โอ้ เต็มหม้อบักใหญ่เลยพี่น้อง นี่ไม่กินมันก็สิหอมขึ้นมาแล้วเนาะ หลังจากที่เราใช้ผัก อืม ได้เรื่องได้เรื่อง แซ่บพี่น้องเลย เอาก็มา ปิดผา เลยปิดไฟ เอาเอาสิมา ตักสุพี่น้องเบิ่งเนาะ แซ่บๆนำกันเลยไปเนี่ย โอ้ยควัน นี่ก็สิมากินข้าวเด้อ สี่สิบโลจักนี่ โอ้ นี่ไปไปกินข้าวนำกันนะพี่น้องเด้อคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้แหละ เวลาหมดแล้ว